สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะทุกคนสูตรนี้จะเป็นสูตรดื่มก่อนนอนค่ะนะก่อนที่จะไปดูขั้นตอนในการทำผึ้งขอแจ้งเพื่อนๆสักนิดนะคะทุกคนนะอ่าช่องน้ำผึ้งเฮลตี้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆนะจากรูปแบบเดิมก็คือผึ้งนั่งพูดหน้าช่องแล้วก็มีวิธีทำและก็การบอกว่าเอออันนั้นเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงนะคะทุกคนหลังจากจบคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคนคลิปถัดไปและคลิปต่อไปที่จะตามมาผึ้งจะไม่มานั่งพูดหน้าช่องแล้วนะมันจะเป็นการนำเสนอเออวิธีทำว่าสูตรนี้ยังไงยังไงและดื่มเวลาไหนประโยชน์ดียังไงนะคะทุกคนนะโอเคนะคะเป็นอันรู้เรื่องนะว่าหลังจากจบคลิปนี้นะคะทุกคนและคลิปถัดไปเนี่ยผึ้งจะไม่มาพูดหน้าช่องแล้วนะทุกคนนะจะเป็นวิธีทำอย่างเดียวเลยนะคะทุกคนนะโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราเหมือนเดิมเลยว่าสูตรนี้ก็คือดื่มก่อนนอนสูตรนี้จะช่วยทำให้พุงของเพื่อนๆยุบหน้าท้องแบนราบระบบขับถ่ายดีนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำสูตรดื่มก่อนนอนกันค่ะ ค่ะและนั่นก็คือขั้นตอนในการทำของสูตรนะคะเพื่อนๆสำหรับสูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำแช่ทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนเย็นได้เลยก็ปล่อยไปเรื่อยๆจนกว่าเพื่อนๆจะนอนก็สามารถดื่มได้เลยนะคะทุกคนนะและสูตรนี้ประโยชน์ที่เพื่อนๆจะได้รับก็คือเขาจะช่วยย่อยอาหารและก็กระตุ้นเรื่องระบบขับถ่ายมันจึงส่งผลทำให้พุงของเรายุบหน้าท้องแบนราบนะคะทุกคนนะสำหรับสูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำดื่มต่อเนื่องได้อย่างน้อยสักครึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนนะคะสูตรนี้จะไม่ดื่มนานค่ะเพราะว่าโซดามันเป็นกรดนะคะทุกคนนะค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆไว้ทำดื่มก่อนนอนกันค่ะสูตรนี้จะส่งผลทำให้พุงยุบหน้าท้องแบนราบค่ะทุกคนนะค่ะแล้วยังไงก็ค่อยเจอกันกับผึ้งในคลิปต่อไปนะคะว่าผึ้งเนี่ยจะมีอะไรเอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะแล้วเจอกันค่ะ